ครับ
อันนี้นะคะพอของคาวไปแล้วเราก็ต้องมาของหวานนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นโรตีนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
โรตีนาเรียนโรตีจานา โรตี นาเรียนโรตีจานานะจ๊ะ
ครับ โรตีนาลิน
นาริน
ร้านนี้เป็นร้านโรตีโฮมเมดครับจริงๆมันต้องออกเสียงว่าโฮมเมดหรือโฮมเมด
แล้วแต่อยากจะพูดไปไม่มีใครเขาสนใจกอบหรอก
โฮมมูดนะฮะที่ไม่มีหน้าอ๋อเห็นบอกว่าอยากให้พูดอะไรก็พูดร้านโรตีโฮมเมดนะครับไม่มีหน้าร้านร้านนี้สั่งออนไลน์ได้เท่านั้นนะครับเป็นร้านเป็นโรตีที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ
โฮมเมด ค่ะ
100% สินค้าโอท็อปของปัตตานีครับ
เอาเหรอ
มาจากปัตตานีเลยฮะสั่งตรงมาเลย
โอ้สั่งตรงมาเลยนะ
ซึ่งได้ผ่านการรับรองมาตรฐานในการผลิตอาหารปลอดภัยสายโรตีต้องชอบครับ
ค่ะ
ร้านนี้ทำง่ายและสามารถเนรมิตได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นราดนมใส่ไข่คุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าโรตีพวกนี้สามารถเอาไปกินกับของคาวก็ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมัสมั่น
ค่ะ
แกงเขียวหวานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กินก็ได้ใช่หรือจะกินเป็นของหวานก็ได้ก็จะมีท็อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นเนยหรือนม
ค่ะ
นะครับซึ่งโรตีนาลีนเนี่ยมีทั้งหมด10รสนะครับ
หืม
มี10รสมีรสดั้งเดิม
รถเบนซ์รถ
รถเบนซ์รถบัสรถเข็นจักรยานมอเตอร์ไซค์โอ้ย
บอโตโยต้า อิซูซุโตต้า
รสดั้งเดิมงาดำโฮลวีตรสอัญชันรสใบเตย
นี่เดี๋ยวทีละเบาๆทีละอัน
ฮะ เอาทีละอันเลยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นงาดำไหม
งาดำอยู่นี่
อันนี้น่าจะเป็น ชาโค
อันนี้ชาโคอันนี้งาดำ
รส charcoal ใช่แล้วก็มีรสงาดำ
อันนี้งาดำ
ครับ
นี่งาดำอยู่นี่นะคะ อย่างตามที่ขึ้นหน้าจอเยอะแยะมากมายให้คุณเลือกนะคะ
ดูได้เลย
ตามรสชาติเลยนะคะ
ครับ
นี่งาดำอ่ะต่อ
โฮวีตรสโฮวีต
โฮลวีตนี่อันนี้โฮลวีต
นั่นคือโฮวีต
นี่โฮลวีต
ครับ
อันนี้มีแบบธัญพืชผสมอยู่ในนั้นนะคะไม่ใช่แป้งขาวอะพูดง่ายๆนะคะ
ครับ
ต่อค่ะ
อัญชันรสอัญชัน
อัญชันทางนี้แน่นอน
ใช่เปล่าสีม่วงเปล่าอัญชันอ่ะ
อัญชันอันนั้นอันนี้
อันนี้คืออัญชันนะครับ
อันนี้
แล้วก็รสใบเตย
ใบเตย
ใบเตยครับ
ใบเตยอาสยามปะ นี่ใบเตยเขียวเขียวสะใจดี
ใบเตยสยาม ครับใบเตยนะฮะหอมรสช็อกโกแลตก็มีนะครับรสช็อกโกแลตนั่น
ค่ะค่ะ ช็อกโกแลตทางนี้ เนี่ย
ครับ มันม่วง
รสต่อไป มันม่วงอันนี้นี่มันม่วงมันม่วง
รสแล้วก็รสฟักทองนะฮะมีรสฟักทองด้วยรสที่ซินเดอเรลล่ากระโดดขึ้นไปตอนเที่ยงคืนนะฮะ
มานั่นคนละฟักทอง
รสชาติฟักทองอันไหนรสชาติฟักทองอันนู้น
เดี๋ยวต้องดูก่อน
นี่ฟักทอง
ไม่ใช่นี่ดั้งเดิม
อ๋อน่าจะเป็นอันนี้ครับแม่
ฟักทองคืออันนี้อ๋อ
ทำมาให้เสิร์ฟใช่แล้วก็รสสตรอเบอรี่สีชมพู
อันนี้สตรอเบอรี่
สวยงามนะครับแล้วก็จะมีโรตีแบบแผ่นใส่ไข่มาด้วย นะครับจุดเด่นของโรตีนาลีนที่จังหวัดปัตตานีนะครับเขาไม่ใส่วัตถุ
วัด
ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่ไขมันทราน
อ๋อ
สามารถเก็บได้นานถึง4 เดือนถึง6เดือน4ถึง6เดือน4 ถึง6เดือน
4ปี อ๋ อไม่ใช่4 ปี
นะครับแต่ว่าคุณต้องแช่ไป
อะไรจะพูดอะไร
คุณต้องแช่ช่องฟิตไว้
อ๋อแช่ช่องฟรีซไว้
แล้วคุณจะสามารถเก็บถนอมอาหารได้ยาวนานถึง6เดือน รสชาติอร่อยนุ่มกลมกล่อม นะครับ
อืม
น่าเสียดายที่วันนี้เรา โอ้กูมานั่งตอบอะไรในหูก็ไม่รู้ ราคาสินค้าครับแม่โรตีนารินนะครับก็จะมีโรตีแพ็ครสต่างๆในราคา59
อืม อืมอืม
บาท เนี่ยแพ็คแบบเนี้ย
อืม
ใช่ป่ะ
อันนี้แพ็ครวมป่ะ
ครีเอทีฟ อ๋อนี่เป็นแพ็ครวมถ้าอย่างนี้
อย่างเงี้ยแพ็คเนี้ย 59 บาท
59 บาทถูกไหมฮะ59
อืม
บาทไม่ต้องเลือกรส59 บาทเนี่ยมีทั้งหมด5แผ่น
อืม
นะมีทั้งหมด5แผ่น โรตีแผ่นใส่ไข่ก็59 บาทก็มี5แผ่นเหมือนกันนี่มี5แผ่นในนี้ คุณสามารถแยกออกมาได้5แผ่น แล้วก็โรตีรวมรสแบบนี้
อืม
ราคา129 บาท
อืม
รสชาติละ1แผ่นเขาจะคะรสมาเห็นไหมฮะ
อ๋อเออ
129 บาท
ค่ะ
ครับ โรตีแผ่นไข่รวมรส10แผ่นรสชาติละ1แผ่น ราคา139 บาท นะครับ มีโปรโมชั่นด้วย ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อแพ็คหิ้วรวมรสชาติแบบนี้
ดีนะ
จากปกติ 10 รส
ฉันเป็นคนไม่อุทานอะไรออกมา
จากปกติ10 รส 10 แผ่น ถ้าซื้อแบบนี้แถมทันที1แผ่น
อืม
แถมทันที1แผ่นเท่ากับว่าคุณจะจ่ายในราคา11แผ่น คุณจะได้11แผ่นแต่จ่ายในราคาแค่10แผ่นก็คือซื้อ10แถม1นั่นเองนะครับนี่คือโปรโมชั่นของโรตีนารินเป็นไงบ้างแม่รีวิวรสชาติหน่อย
อืม ค่ะ อร่อยอ่ะ
มันเป็นยังไง อร่อยแบบไหน
คือ อย่างรสเนี่ยรสฟักทองเนี่ย
ครับ
ก็จะกลิ่นฟักทองชัดเจน
ใช่
อืมเห็นไหมกลิ่นฟักทองชัดเจนเลยอ่ะ
ขึ้นมาเลย
แล้วก็จากนั้นก็คือแล้วแต่เราจะชอบว่าเราจะใส่นมข้นหวานหรือว่าเราจะใส่น้ำตาลโรยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตามที่เราชอบเลยค่ะนะคะแล้วเขาจะมีแถมนงแถมเนยมาให้อย่างนี้เรียบร้อยเลยนะคะ
ครับ ซึ่งคุณซื้อไปทำที่บ้านก็วิธีง่ายๆครับเอาเนยใส่กระทะ
ใช่ อืม
แล้วก็เอาเนี่ยลงได้เลย
อ๋อแค่นั้นเองแล้วก็กลับหน้ากลับหลัง
แค่นั้นเองง่ายๆเลยครับกินได้เลยใช่
อ๋อง่ายเลย
ต้องเปิดไฟที่แก๊สก่อนด้วย
อ่ะ
ครับผมอันนี้มันจะเพิ่มความระดับความยากขึ้นมานิดนึง นะฮะแล้วก็ตอนทอดอย่าใช้มือ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อค่ะสอนละเอียดดีนะคะเหมือนประหนึ่งว่าดิฉันทำกับข้าวไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่มันจะร้อนนิดนึงครับใช่ ในครัวก็จะมีอุปกรณ์ก็เอามาใช้พวกละติ๋วพวกอะไรต่างๆที่มาโอเคครับผม
ตะหลิวค่ะคุณคะ เออ ง่ายๆค่ะ
ครับ
อ่ะแล้วก็นี่ก็คือโรตีนะคะที่บอกได้เลยว่าอร่อยถึงรสถึงใจจริงๆนะคะ
ครับ
ถ้าไม่รู้ว่าชอบรสไหนดิฉันแนะนำเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ
คะรสเลย
ซื้อแบบนี้ไปก่อนค่ะรสไปก่อนจะได้ลองเลือกว่าเออฉันชอบแบบนี้แบบนี้เขาน่าจะได้สั่งเพิ่มเป็นพิเศษได้นะคะ
ใช่ ครับ Facebook Fanpage ครับโรตีนาลีนโรตีนาลีนนะครับเขตภาคใต้โทรหาคุณนาดี
อืม
063-596-2579 คุณนาดีแต่ มีข่าวดีมาบอกครับ
เขาดียังไงคะ
คุณไม่ต้องไปถึงปัตตานีฮะเพราะว่าเรามีเขตกรุงเทพด้วย
อันนั้นน่ะ
นั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องสั่งจากปัตตานีครับเขตกรุงเทพและ
อืม
ปริมณฑลนะฮะ
ปริมณฑลค่ะ
อ๋อปริมณฑลนะครับโทรหาคุณมะครับ
ค่ะ
0808103564 ที่สำคัญคือเขาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายครับ
อืม โอ
ด้วย
้
นะฮะเข้าไปได้เลยนะครับที่แฟนเพจโรตีนารินและนี่ก็คือของหวาน
ค่ะ ของหวานอร่อยอร่อยนะคะโรตีจากปัตตานี
นั่นเอง